มาทุกคนมากินตำถั่วนำกัน แบบแซ่บๆเผ็ดๆซวงๆ อืม อืมค่ะ แซ่บมากอืม อืม ผู้ใดบ่ทันได้กิน มากินก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บแรง <laughs> คิดอยากกินก็หาตำกิน ขออภัยที่ทำให้น้ำลายไหล แซ่บ ผักกาดขาว อืม <laughs> ซดน้ำมันก่อน อืม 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 เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ซวงบะซวงบะ อืม อืม อ้ายเผ็ด แซ่บแรงทั้งแซ่บทั้งเผ็ด กินผักกาดแก้เผ็ดก่อน อืม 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 เผ็ด ลูกชายก็เปิด ดู คลิป โอ๊ย น้ำลาย น้ำมูก น้ำหูน้ำตาไหล <laughs> ลูกชายก็อยู่ข้างข้าง เปิดโทรศัพท์เสียงดังแข่งกับแม่ <laughs> คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยคนที่แบบว่า นอน นอนดูโทรศัพท์นะคะ แล้วก็นอนดูคลิป
เฮ้ย
ขอโทษขอ
มันจริง
ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่แบบว่ากำลังหิว มันแซ่บ อดใจบ่ไหว เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย